คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว สี่สิบ วันสู่ความสำเร็จตามน้ำพระทัยพระเจ้า วันนี้เป็นวันที่ สิบหก ของ สี่สิบ วันแล้วนะครับ เฝ้าเดี่ยววันนี้เราอยู่หนังสือ สองซามูเอลแล้ว ตอนนี้ ดาวิดได้ก้าวสู่การเป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์ทางตอนใต้ของอิสราเอลแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอลครบ สิบสอง เผ่านะครับ เพราะมีบางเผ่าทางตอนเหนือก็ยังอยู่ในการปกครองของกษัตริย์อิสโบเชต ลูกชายของซาอูล ภายใต้การบงการอยู่หลังฉากโดยแม่ทัพอับเนอร์ และก็มีบางเผ่ายังตกเป็นเมืองขึ้นของชาวฟิลิสเตียนะครับ เรามาดูกันต่อว่าพระเจ้าทรงนำให้ดาวิดก้าวไปสู่การเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอลอย่างเต็มตัวด้วยวิธีไหนอย่างไร ถ้าคุณเพิ่งเข้ามารับฟังครั้งแรก ขอแนะนำให้ย้อนกลับไปฟังคลิปก่อนหน้า ค้นหาได้จาก เพลย์ลิสต์ ของ YouTube ช่องนี้นะครับ พี่น้องที่รัก เฝ้าเดี่ยววันนี้ก็จะอยู่ที่ สองซามูเอล บทที่สองและบทที่สาม ผมขอสรุปย่อๆดังนี้นะครับ อิสราเอลถูกแบ่งเป็นฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ แล้วก็มีสงครามกลางเมืองแบบเรื้อรังเกิดขึ้นหลายปีนะครับ ขณะที่ดาวิดเป็นกษัตริย์แห่งยูดาห์ ปกครองอาณาจักรฝ่ายใต้ ตอนนั้นดาวิดก็มีอายุ สามสิบ ปีนะครับ ส่วนอิชโบเชตเป็นลูกชายของซาอูล ก็ได้เป็นกษัตริย์ปกครองอาณาจักรฝ่ายเหนือ เขาก็มีอายุประมาณ สามสิบสาม ปี และสงครามกลางเมืองนี้ก็ยืดเยื้อเป็นเวลาถึง เจ็ด ปีครึ่งเลยนะครับ พี่น้องครับศัตรูแท้จริงของกษัตริย์ดาวิดไม่ใช่กษัตริย์อิชโบเชตนะครับ แต่เป็นแม่ทัพอับเนอร์ผู้บงการอิชโบเชตอยู่หลังฉาก สงครามกลางเมืองระหว่างชาวยิวด้วยกัน ก็มาจบลงในการรบครั้งสุดท้ายบริเวณสระน้ำกิเบโอน โดยฝ่ายดาวิดชนะ แม่ทัพอับเนอร์หลบหนีไป แต่อาสาเฮล หลานของดาวิดซึ่งเป็นยอดขุนพลคนหนึ่งของดาวิดก็วิ่งไล่ตามอับเนอร์ไป แต่ว่าคงวิทยายุทธต่ำต้อยกว่าอับเนอร์นะครับ ก็เลยถูกอับเนอร์ฆ่าตาย ส่วนโยอาบซึ่งเป็นแม่ทัพของดาวิดและก็เป็นพี่ชายของอาสาเฮล ก็ได้แต่เก็บความเจ็บแค้นไว้ในใจ เพราะไล่ตามอับเนอร์ไปไม่ทัน และได้เห็นน้องชายของเขาถูกอับเนอร์ฆ่าตายต่อหน้าต่อตา คุณรู้ไหมครับว่า ในระหว่างที่สงครามกลางเมือง ยืดเยื้อเจ็ดปีครึ่งนั้น ฝ่ายดาวิดก็เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ฝ่ายอิชโบเชตซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของซาอูล ก็อ่อนแอลงไปเรื่อยๆ ดาวิดมีเมืองหลวงอยู่ที่เฮโบรน อยู่กับเมียสองคน คนหนึ่งชื่ออาฮิโนอัม และอีกคนคือ สาวสวยอาบีกายิล ยังจำได้ไหมครับ และก็ในช่วงเจ็ดปีครึ่งที่สงครามยืดเยื้อนี้ ดาวิดก็ได้เมียเพิ่มมาอีกหลายคนนะครับ และก็มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมือง มันเป็นช่วงเวลาที่ดาวิดอายุระหว่าง สามสิบถึงสามสิบเจ็ด ปีนะครับ มันก็แปลกดีนะครับ ในขณะที่วุ่นวายกับสงครามสู้รบกับฝ่ายเหนืออยู่ตลอด ดาวิดก็ยังมีเวลาไปมีเมียมีลูกอีกมากมาย ดาวิดเขาจึงได้รับฉายาว่านักรบนักลับนักลักไงล่ะครับ มันก็คงคล้ายๆกษัตริย์ในบางประเทศนั่นแหละครับ ที่มีเมียหลายคน แต่เมื่อผมมาค้นคว้าประวัติศาสตร์ดูแล้ว ก็พบว่าสาเหตุแท้จริงที่ดาวิดมีเมียหลายคน ส่วนใหญ่มันเป็นเพราะการเมืองนะครับ คือการแต่งงานกับลูกสาวของผู้นำในหัวเมืองใหญ่ๆ รอบๆเมืองยูดาห์ มันก็เป็นการสร้างสายสัมพันธ์ เป็นเครือญาติกับเหล่าผู้นำของอิสราเอล ซึ่งก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่จะรวบรวมอิสราเอลหลายๆเผ่าให้เป็นปึกแผ่นนะครับ กษัตริย์หลายๆประเทศในสมัยก่อนก็มักจะใช้วิธีนี้ ใครๆก็อยากจะเกี่ยวดองเป็นเครือญาติกับกษัตริย์ ก็เอาลูกสาวมายกให้เป็นเมียกษัตริย์ไงล่ะครับ และถ้ากษัตริย์ปฏิเสธ มันก็จะทำให้ผู้นำในหัวเมืองต่างๆเสียหน้า แต่อย่างไรก็ตาม การที่ดาวิดมีเมียหลายคน ก็นำมาซึ่งปัญหาวุ่นวายในครอบครัวของเขาต่อมาในภายหลังอย่างเจ็บแสบเลยล่ะครับ พี่น้องครับในขณะที่สงครามกลางเมืองยืดเยื้อ ฝ่ายแม่ทัพอับเนอร์ก็ขยายอิทธิพลมากขึ้นต่อเผ่าต่างๆในอิสราเอลฝ่ายเหนือนะครับ และกษัตริย์อิชโบเชตก็แอนอ่อนแอลงเรื่อยๆ อยู่มาวันหนึ่ง อิชโบเชตไปเห็นแม่ทัพอับเนอร์มีอะไรกับสนมของซาอูล ชื่อลิสปา อิชโบเชตก็เผลอตัวไปถามอับเนอร์ว่า คุณอับเนอร์ ทำไมคุณไปหลับนอนกับสนมของเสด็จพ่อของเรา คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ มันเป็นพฤติกรรมที่ไม่ให้เกียรติเราเลยนะ ถ้าใครรู้เข้าก็คงจะนินทากันให้แซดไปทั่ววัง เมื่ออับเนอร์ได้ยินคำตำหนิอย่างนั้น เขาก็โกรธจัด โต้กลับว่า คุณกล้าดีอย่างไรมากล่าวหาผมแบบนี้ คุณลืมตัวไปแล้วหรือว่าผมเองนะ ที่เป็นคนช่วยให้คุณได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ คุณกล้าดียังไงมาตำหนิติเตียนผม คอยดูนะ เดี๋ยวผมจะไป ยกให้ดาวิดมาเป็นกษัตริย์แทนคุณ ปรากฏว่าอิชโบเชตก็กลัวหงออับเนอร์เลยนะครับ แล้วก็ไม่กล้าพูดอะไรอีก หลังจากวันนั้นอับเนอร์ก็ส่งคนไปเจรจา ทำ contract ตกลงกับดาวิดนะครับ ทำนองว่า เขาจะช่วยนำ อิสราเอลฝ่ายเหนือทั้งหมด มาสวามิภักดิ์ต่อดาวิด เพื่อให้ดาวิดได้เป็นกษัตริย์ปกครองทั่วอิสราเอลอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ แต่มีข้อตกลงคือ ดาวิดจะต้องตั้งเขาเป็นแม่ทัพใหญ่นะครับ ฝ่ายดาวิดก็ คิดไปคิดมาก็เห็นว่ามันก็ดีเหมือนกัน ก็ตอบตกลงไป โดยมีข้อแม้คืออับเนอร์ จะต้องไปชิงเอาตัวเมียเก่าของดาวิด คือนางมีคาล ซึ่งเป็น ลูกสาวของซาอูลกลับมาให้ดาวิด เพราะตอนนี้เธอตกไปเป็นเมียของชายที่ชื่อปันทีเอลซะแล้ว คุณจำได้ไหมครับ ตอนที่ซาอูลเคย ย้ายลูกสาวคนนี้ ให้ไปเป็นเมียคนอื่นแทนดาวิดเพราะอิจฉาดาวิด แล้วจึงทำให้ดาวิดไปได้เมียใหม่คือนางอาบีกายิวไงล่ะครับ ฝ่ายอับเนอร์ก็เห็นว่าเป็นข้อตกลงที่ดี เพราะเขาก็อยากจะเป็นแม่ทัพใหญ่ของอิสราเอลอยู่แล้ว เขาจึงไปบีบให้กษัตริย์อิชโบเชต ไปกดดันให้สามีนางมีคาล ยอมยกเมียกลับคืนมาให้ดาวิด แล้ว ดาวิดก็ได้ลูกสาวของซาอูลกลับมาเป็นเมียเหมือนเดิมครับ ผมอ่านถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกแปลกๆดีนะครับ นางมีคาล ก็เคยก็เลยได้มาอยู่กับสามีเก่าคือดาวิดนะครับ ถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะ และอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ประเด็นแรก เหตุใดแม่ทัพอับเนอร์โกรธกษัตริย์อิชโบเชต ถึงขั้นเปลี่ยนขั้วย้ายข้าง จะมาสวามิภักดิ์กับกษัตริย์ดาวิดแทน ตรงนี้มีบทเรียนอะไรสอนใจเราหรือเปล่าครับ ประเด็นที่สอง เหตุใด ดาวิดมีเมียอยู่แล้วหลายคน ยังต้องการให้อับเนอร์ไปนำนางมีคาล กลับมาเป็นเมียเขาอีก ทั้งๆที่ซาอูลก็ยกเมียเขาคนนี้ไปให้เป็นเมียชายอื่นแล้ว คือดาวิดยังรักมีคาล หรือไม่อย่างไร เอาละครับ คุณคงจะกดสต็อปและใคร่ครวญอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะครับ ถ้าคุณได้รับเลม่าอะไร ก็จดลงสมุดเฝ้าเดี่ยว แล้วก็เอามาแบ่งปันในกลุ่มไลน์สามัคคีธรรมออนไลน์ของผมนะครับ สำหรับผมเลม่าที่ได้รับก็คือ ประเด็นแรก อิชโบเชตยังไม่รู้จักประมาณตนดีนะครับ บังอาจไปพูดเสียดสีเสียดแทงแม่ทัพอับเนอร์ ซึ่งมีอำนาจบารมีมากกว่า ทำให้อับเนอร์ไม่พอใจ และคิดย้ายข้างไปเข้ากับดาวิดแทน ตรงนี้มีบทเรียนสอนใจคือ ถ้าผมเป็นอิชโบเชตนะครับ ผมจะไม่บุ่มบ่ามไปพูดจาตำหนิติเตียนแม่ทัพอับเนอร์ เพราะผมก็จะประเมินกำลังตัวเองก่อน ประเมินผลดีผลร้ายของการพูดอะไรออกไป ซึ่งบางทีพูดผิดนิดเดียวมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ถ้าอำนาจบารมีตัวเองยังไม่เข้มแข็งเหนืออับเนอร์ ผมก็จะนิ่งไว้ก่อน แล้วรอคอยโอกาสภายหลัง เมื่อผมเข้มแข็งขึ้นมาแล้ว ที่สำคัญก็คือ ต้องอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนที่จะพูดอะไรออกไปนะครับ พี่น้องที่รักเหตุการณ์ตอนนี้ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงสมัยที่ผมลาออกจากการเป็นวิศวกร แล้วก็มาทำธุรกิจส่วนตัวใหม่ๆ ย้ายไปเปิดบริษัทที่ภูเก็ตนะครับ ผมก็เคยได้รับบทเรียนเจ็บปวด คล้ายๆอิชโบเชต คือ ไม่ระมัดระวังปาก และก็ไปพูดอะไรบางอย่าง ผิดหูลูกน้องคนเก่ง ทำนองไปตำหนิติเตียนชีวิตส่วนตัวบางด้านของเขา ซึ่งไม่ค่อยจะถูกต้องนัก มันก็ทำให้เขาโกรธผมมาก แล้วก็ลาออกไปเลยครับ ที่เจ็บปวดคือเขาก็ไปสมัครทำงานกับคู่แข่งของผมซะอีกด้วย แล้วก็เอาข้อมูลบริษัทผมไปบอกกับคู่แข่งซะหมด พี่น้องครับ ทีนี้พอผมมาเป็นคริสเตียน ผมก็ค่อยๆถูกพระเจ้าเปลี่ยนให้เป็นคนใจเย็นขึ้น พูดจาระมัดระวังมากขึ้น ฟังเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนจะพูดจะทำอะไร ปัญหาแบบนี้จึงไม่ค่อยจะเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ สำหรับอิชโบเชต อับเนอร์ก็เป็นแม่ทัพเก่งให้กับเขามาหลายปี แต่อิชโบเชต ไม่ระวังการพูดจา จึงกลายเป็นต้องมาพินาศเพราะปากของตัวเขานี่แหละครับ คราวนี้มาดูประเด็นที่สองนะครับ เหตุใดกษัตริย์ดาวิดจึงต้องการเมียเก่าที่ชื่อมีคาล ซึ่งเป็นลูกสาวของดาเอ่อของซาอูล กลับคืนมา ทั้งๆที่เธอ ก็ตกเป็นเมียชายอื่นไปซะแล้วด้วย ตรงนี้หลายๆคนอาจจะคิดว่า คงเป็นเพราะดาวิดก็ยังรักเมียเก่าที่ชื่อมีคาลอยู่นะครับ จึงให้อับเนอร์ไปเอาตัวนางกลับมาเป็นเมียเหมือนเดิม แม้เธอจะ มีสามีคนใหม่แล้วก็ตาม ทีแรกผมก็คิดแบบนี้นะครับ แต่ว่า พอผมใคร่ครวญกลับไปกลับมา พร้อมกับไปค้นคว้าข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์ ก็พบว่า มันมีความในแฝงอยู่นะครับ แท้จริงแล้ว มันไม่ใช่ว่าดาวิดรักนางมีคาลจนจะต้อง ไปเอาตัวกลับมานะครับ เขาก็มีเมียใหม่ตั้งหลายคนแล้ว แต่ที่ดาวิดทำแบบนี้เพราะนางมีคาล เป็นลูกสาวของซาอูล ดังนั้นถ้าดาวิดได้เธอกลับมาเป็นเมียเหมือนเดิม ก็จะทำให้ดาวิด จะยังคงมีศักดิ์เป็นราชบุตรเขยของซาอูล ซึ่งมันก็จะทำให้ง่ายต่อการที่เขาจะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ของอิสราเอลทั้งฝ่ายเหนือและฝ่ายใต้ ในฐานะเป็นลูกเขยราชวงศ์ซาอูลไงล่ะครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ไม่ใช่เรื่องความรักของสามีภรรยานะครับ แต่เป็นเรื่องการเมือง และเรื่องผลประโยชน์ครับ เพราะการทำเช่นนี้มันจะช่วยให้ดาวิดได้มีสิทธิ์เป็นกษัตริย์ปกครองอิสราเอลอย่างชอบธรรม ในฐานะราชบุตรเขยของซาอูล ถึงตรงนี้ คุณจะเห็นว่า ดาวิดไม่ใช่คนใจบริสุทธิ์ขาวสะอาดดีเลิศประเสริฐศรีสุดๆซะทีเดียวนะครับ เขา มีความเชื่อในพระเจ้า เขา มีความเชื่อฟังพระเจ้าเขาได้รับการเจิมจากพระเจ้าให้เป็นกษัตริย์ เขา ก็ มีความเป็นผู้นำที่เข้มแข็งด้วยนะครับ แต่ว่าหนทางการก้าวขึ้นสู่อำนาจของเขา ก็ไม่ใช่แบบคนเคร่งศาสนาที่เถนตรงไปซะทุกเรื่องนะครับ ถ้าคุณจำยอห์นผู้ให้บัพติศมาได้ เขาเป็นคนเคร่งศาสนาและเถนตรงมากๆนะครับ พูดจาไม่ไว้หน้าใคร ก็เลยอายุสั้นเลยนะครับ โดนสั่งตัดหัว เพราะแค่ไปพูดวิพากษ์วิจารณ์คนใหญ่คนโตของโรมัน แต่ดาวิดไม่เป็นแบบนั้น เขาเป็นคนยืดหยุ่น แล้วก็มีไหวพริบปรับตัวไปตามสถานการณ์นะครับ เมื่อผมอ่านเรื่องราวของดาวิดแล้ว มันก็ทำให้ผมใจชื้นขึ้นเยอะ เพราะอะไรครับ ก็เพราะพระคัมภีร์ตีแผ่เรื่องราวของเขาอย่างตรงไปตรงมา ไม่ได้เอาแต่อวยกันเกินไปไงล่ะครับ ดังนั้นคริสเตียนเราก็อย่าลัทธิ perfect เกินไปนะครับ มีคนเดียวเท่านั้นในโลกนี้ที่มีชีวิต perfect ที่สุด มีความคิดจิตใจบริสุทธิ์ที่สุด คนคนนั้นคือใครครับ คุณทราบไหม คนคนนั้นก็คือพระเยซูไงล่ะครับ ก็เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ไงล่ะครับ เป้าหมายของคริสเตียนเราคือการมีชีวิตที่บริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ จนเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นในทุกๆวัน และมันเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลานะครับ ไม่ใช่เข้าไมโครเวฟแล้วออกมาคุณก็กลายเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องทันที การที่คุณจะต้องถูกพระเจ้าเปลี่ยนแปลงไปทุกๆวัน เรียกว่ากระบวนการรับชำระให้บริสุทธิ์ ซึ่งก็จะถูกพระเจ้าเปลี่ยนไปจนถึงวันตายนั่นแหละครับ คือจิตวิญญาณคุณบริสุทธิ์แล้ว โดยโลหิตพระเยซูคริสต์ แต่ว่าเนื้อหนังตัวตนเก่า ที่ประกอบด้วยอารมณ์ความคิดจิตใจของคุณ ยังต้องรับการชำระให้บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆ จนถึงวันสุดท้ายบนโลกนั่นแหละครับ พี่น้องที่รัก เมื่อคริสเตียนเราได้อ่านเรื่องราวของดาวิด ก็จะทำให้เราได้เห็นภาพของมนุษย์ปุถุชนคนหนึ่งที่เรียวมากๆนะครับ ไม่ใช่อุดมคติ ดาวิดไม่ได้เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่องไร้มลทิน เขาก็เป็นมนุษย์ที่มีข้อดีและข้อเสียปะปนกัน แต่พระเจ้าก็ขัดเกลาเขาไปเรื่อยๆ และช่วยให้เขาค่อยๆก้าวไปสู่ความสำเร็จ นี่จึงเป็นเหตุผลให้ผมใจชื้นขึ้นไงล่ะครับ การเป็นคริสเตียนไม่ได้หมายถึง คุณจะต้องเป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียก่อน แล้วพระเจ้าจึงจะยอมรับคุณและช่วยเหลือคุณ แต่ว่าการเป็นคริสเตียนหมายถึงเมื่อคุณเชื่อในพระเยซู ความดีของพระเยซูต่างหากที่ทำให้พระเจ้ายอมรับคุณและเข้ามาช่วยเหลือคุณ เมื่อคุณพลาดพลั้งทำผิดบาปอะไรไป ก็รีบสารภาพและกลับใจใหม่ต่อพระเจ้า ถ้าคุณกลับใจอย่างจริงจังและจริงใจ พระองค์ก็จะให้โอกาสคุณแก้ตัวใหม่นะครับ เมื่อดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆ คุณก็จะถูกพระเจ้าชำระให้บริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆวันเองโดยอัตโนมัติครับ มีอีกเหตุผลหนึ่งที่พระเจ้ายังช่วยดาวิดแม้เขาจะไม่บริสุทธิ์ผุดผ่อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะพระองค์มีแผนการใช้เขา รวบรวมอิสราเอล สิบสอง เผ่า ให้เป็นปึกแผ่น เพื่อสร้างชาติอิสราเอล ตามที่พระองค์ได้สัญญาไว้กับอับราฮัมไงล่ะครับ ดังนั้น พระเจ้าสามารถใช้คุณหรือใครก็ได้ เพื่อบรรลุพระประสงค์ของพระองค์ แม้คนคนนั้น จะยังไม่ได้มีชีวิตที่เพอร์เฟกต์ก็ตาม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยความที่ดาวิดมีเมียหลายคน เพื่อหวังผลทางการเมือง นี่แหละ มันจึงเป็นเหตุที่จะนำความเจ็บปวดใจมาสู่เขาอย่างสาหัส ที่สุดในภายหลังครับ ซึ่งเราจะได้ค่อยๆเห็นด้านลบของดาวิดในการเฝ้าเดี่ยววันถัดๆไปครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้พิมพ์เลขหนึ่งหรือสองหรือศูนย์ ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พิมพ์เลขหนึ่ง ถ้าคุณเป็นแบบกษัตริย์อิชโบเชต เคยพลั้งปาก พูดเสียดแทงจิตใจใครบางคน หรือพูดตำหนิติเตียนความผิดบาปใครบางคน โดยไม่ระมัดระวัง แม้มันจะเป็นความจริง แต่ก็ทำให้เขาโกรธและเกลียดคุณ ถึงขั้นทำร้ายหรือเลิกคบกับคุณไปเลย ถ้าคุณเป็นแบบนี้ พิมพ์เลขหนึ่งครับ พิมพ์เลขศูนย์ ถ้าคุณไม่เคยพลาดพลั้ง พลั้งปากพูดตำหนิติเตียนใคร หรือพูดตัดสินใครส่งเดช คุณระมัดระวังคำพูดตัวเองเสมอ จึงไม่เคยมีปัญหาในเรื่องการสื่อสารกับใครๆ ถ้าคุณเป็นแบบนี้ ก็พิมพ์เลขศูนย์ครับ โอเคครับพี่น้อง พรุ่งนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันต่อนะครับ ดูว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อแม่ทัพอับเนอร์ ผู้เคยอยู่ข้างกษัตริย์อิสโบเชต ย้ายข้างมาอยู่กับดาวิด ผลเป็นอย่างไร มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น พระเจ้ากำกับสถานการณ์ต่อไปอย่างไร สนุกตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ พระเจ้าอวยพรครับ